ถูก
ป้าใส่กุ้งอยู่กลางเฮือนบ่หยา สบายดีพี่น้อง
อืม อืมกุ้ง
คือกระโดดอะไรนะ
ใส่ตุ้มกุ้ง
ตุ้มใส่กุ้ง อาหารบ่หอยนะจะสิไข่นะแล้วอะไรเนี่ย
พ่อกูขายบ่เป็น
ปาดนั่นหมองมันมีสิบนั่น
หืม
หมองมีสิบนั่น
เจ้าอะไรได้มาขายจะผู้ใส่
พอจะเป็นด้วยกันและอ่าวสั่งแบบนั้น
ไม่ใช่อันมีสิ มาได้มาไข่เด้อ
คือคักแต่นี่ เพิ่นไปใส่กุ้งไว้บนคืนพี่น้องแล้วก็เอามาผู้สาว
กูสิลง กูสิลงเอาให้ ไม่ใช่อันสิบมันน่ะ
ร้านยาดอน
นั่นน่ะสิบมันแดงๆนะ
เออนี่
<laughs>
เออ ทั้งหมดเลย
คักอะไรเนาะยา
กระปูกระเข่าได้แม่นี่
เต้นดงแดงดงแดงอยู่
หลายหักไงล่ะ
ถอกเคยใช้บ้าน
จะใส่อยู่ใส่
ใส่น้อง
มันจะเอาไปใส่เองแล้ว
ตัวเสมอเลย
ถอกเคยใช้มันจะสิบเต้นใช่คุตัวนี้
ใส่คุเลย
กูอยากไปตลาดได้เดี๋ยว
โอ้ยนี่จะไปชื่อหยัง
ว่าเธอเจ็บกระโตขนาด หาซื้อบัตรเติมเงินแล้วคือ
บัตรเติมเงินไปซื้อร้านค้าก็ได้ดอก ต้องซื้อตลาดดอก
กุ้งเต้นพี่น้อง
กุ้งเต้น
ก้อยใส่มะกอก
ราคาเดียวกันฮะตลาดกับ
เอียงในอาหารจ้ะนะ
ข้าวครัวก็ปลาแดก
ข้าวหัวกับปลาแดกก็จะกับฮัมท่านี้สามอย่างนี้
กับฮัม คันมีอาหารปลาดุกแห้งกับเขาหลายกว่านี้
ไม่ใช่โอโคมันคือคา
ปาดออกปาด
ปาดอะไร
เอามีดปาดเลย
เออเอามีดเป็นไกลเลยปาด
ปาดอะไร
เออ
เราบ่ทันได้ใครจะเถื่อ
เออ
ยาเอามีดตัดนะยา ขันจะเอามีดมันสิแหกไปจะที่
มาจะไปเอามีดลาม
คือคักแท้นี่พี่น้อง
ทำอาหารปลาดุกแห้งก็ถือเขานี้
อะไรบ่
เออ อาหารปลาดุกมันหมัก
กุ้งเต้น <coughs> บ่ได้ไปรีวิวตอนเราใส่
เวลาน่ะมีก็บ่ไปใช้เพิ่นให้กูว่ากูบ่ตามประแดกตามอันยังให้กูแม่
มาลัดเบิ่งอยู่เฮือนเลยตอนเราเอามา
แตกตายยาเพิ่นว่า โอ้ยกูจะไปตายยาได้กู
เอามาคอยนะตุ่มคอยใส่มาเดี๋ยว
จับดูแม่มินจับนี่ กุ้งเต้นพี่น้อง
ถือมันมีแต่คนอยากได้
ขั้นมะกอกจำแจ่วเนาะยา กุ้งนะมีแต่ผู้อยากได้นะ
มาจะเห็ดกิน
ไอ้ทองข้อทองว่ะ ใส่ให้เราอ่ะ
แช่ๆแล้วบ่
เออเซลมีคนอยากได้ คนขับรถฟาดเขาก็อยากได้
เออเห็นแล้วล่ะยา
ขายก็สิยังบ่
ปลาหลายเติบมันมากันโฮมกันเนาะมันมาก่อนกันนะยา
มีแต่ตัวผู้ดีเลย
อ่ะเสมอเลยพี่น้องเอ้ย
จำนี่มันก็ชาบาท
เนาะ
เออ
มันบ่อันเรื่อยอีก อยากกุ้งน้อยๆนี่เนาะ โลดลายเติบ
ทำนี่แหละผู้ดีกินหวานเลยนั่นนี่
มันกุ้งหลายมันก็ได้เนาะ เราใช่ บ่เห็นบ่ละไปปีนี้ป่าบู้ก็เขาได้พวก
เออ
มันสามสี่หม่องบ่ในบ่องมันเขา เออกูก็เดียวว่าละปาดแล้วตัวนี้นะตัว
มื้อนี้ตลาดมีตลาดนัด สิพากันย่างไปตลาดย่างไปได้ย่างบ่มีรถ
เออย่างแต่น้ำเนื้อ
รถเฮานั่นน้ำมันจนแห้ง
<laughs>
เจ้าอย่าลืมเอาออกเด้อกระปูน่ะ
เออ
กากขาดเลยเนาะ
อ่ะ
มันใช่ได้ใจก่อนพายกับแมงเนืองนะ
แม่น
กุ้งหลายหลายได้พายกับแมงเนือง
หลาย
แค่ช่องล่างก็ได้อลีเนาะ กบก็บ่ได้
บ่ได้กูแต่เผา
ผู้ย่าแจผู้
มันจะเป็นอันนั้นกูจำแต่มันจะเป็นอัน
อย่า
เจ้าซื้ออยู่ไสยานี่
โอ้ยพอดอนชื่อของกิน
เออ
เอ้า
โอ้ยเฮือนอีคันน่ะเยอะแยะ
นั่นแหละอีกคันนั่นน่ะ น้องบักดาก็จะก็ได้นอกใจลองเบิ่งก็ได้
จากบริษัทลองเบิ่ง
ใจด้วยปูมาแรง น้องไอ้ดานี่ มันเป็นน้ำเก้าได้น้องบักดามันน้ำเลิกได้
มีแต่ตัวงามๆ
น้ำเก่าให้ยังกระถึกแล้ว
น้องกูยังว่ามันน้ำไม้หู
ไปพี่น้องพอกันอยู่ตลาด
ไป
ใส่น้ำเกลือก่อนพี่น้องกุ้ง กุ้ง เต้น เด้ยาดอนแบ่งให้ ทำเมนูกล้อย ขั้นมะกอกแล้วก็ จำแจ่วกับแซ่บแต่พี่น้องผักห่อเนาะ ขอโทษขออภัยลำนลายผู้ที่บอ กินดิบ แต่ส่วนมากกุ้ง จะมีคนกินดิบหลายอยู่เฮาว่าคิดว่าดอก หรือจังใดคิดไปเอง เฮาก็สิ มา เอาอันนี้มันออกก่อน เดี๋ยวนี่ ตัวใดเราเด็ดเลยเอาก็จะลงไปแช่น้ำเกลือไว้ มันอยากเป็นอัน แก้มปูดเนาะนี่ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่า บ่ไข่นะพี่น้อง บ่มีตัวไข่เลย ถ้ามีคงดีจะไปเทลงน้องเลย ย่าไปหาหน่อไม้ พ่อน้องมินเลี้ยงงัว เดี๋ยวสิก้อยแล้วก็สิขั่ว ไปสู่เพิ่นกินอยู่ท่ง ใส่มะกอกก่อนพี่น้อง ใส่เป็นหมากเลยมันจั่งแซ่บ คั้นมะกอกก่อน คั้นแบบใส่เกลือ กุ้งแบบเต้นดองแดงดองแดงเลยเนาะ ขออนุญาตใส่มือ ก้อยแล้วก็สิขั่วเอา อื้อหือ คักขนาดเลย คือหน่อยแท้ เพราะว่าเฮายุบไว้เด้ เฮาบ่มักก้อย เฮามักคั้นมะกอกสดๆเลย แล้วก็ผักกระโดนห่อ ใส่ข้าวคั่ว พริก แป้งนัว แป้งนัวบัดนี้เนาะ ข้อยว่าสิเอาข้าวลงไปส่ง แล้วก็ ยามมาทางเทิงเด้อ ย่านมันไปกินข้าว ผู้ใดมักใส่น้ำปลาก็ใส่น้ำปลา แต่ว่าเฮาบ่มัก ใส่น้ำปลาแดก คน ใส่หอมลงไป ใส่หอมเปรย์ ผักเสริมบ่ได้ใส่ เออ บัดปรุงแล้วผัดลายเตออึบ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะ กล้วยกุ้งใส่มะกอก นี่เรียบร้อยขัวก่อนบัดนี้ สรุป ขั้นมะกอกคอยนะกะขัวเอา
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเอาใจสิไปเกี่ยวเขาใช่ไหม
ลำบากแท้อันนี้นะไม่กินข้าวตากแดด
บ่ ใจสิไปกินเขาเอ้ยไปเกี่ยวเขาอยู่เส้น
เกี่ยวข้าวซอยยาดอนเถื่อเราให้กินน้ำ ข้าวเจ้าเรา
ไป ข้าน้อยนี่บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยขาปั้นเข่ากระจุกไซรอบบ่ายเพิ่นเลยเพิ่นว่า ตอนนี้ก็คือ สมุนเนาะ
ใส่อาหารนะ
รอดตายแล้วปีนี้
อาโกย
นี่อาหารเฮา กินข้าวทงข้าวท่า
แจ่วต้มหอย
บ้านไห้บ้านนาตากแดดพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้แหละ กินกลางดินกินกลางทราย
ขัวก้อยกุ้ง
นอนกลางดินกินกลางทรายกินแล้วก็นอนแล้วเด้อเนี่ย อ้าววันนี้จะก่อนโยนไปเลยนะพี่น้อง
<laughs> กินแล้วอยู่กินมาแล้วโยนถิ่มแล้วบ่
กินแล้วโยนถิ่มเลย
แจ่วกระจ้ำบานหนึ่งโยนถั่วอีก
แมน
โอ้ย
สร้างคอนเทนต์นี่พี่น้องเอ้ยกินแล้วหวานสะไปเลย อย่าหน่อย FC วะ อย่ามากันขนาดเยอะ เอาพี่น้องมา ข่าวน้ำกัน สุขสุขคนเอาน้องหัวมวนนะพี่น้องเนาะ
มึง เฮ้ย
คำว่ากับบไดหัวกับบ่มีผัวกับบ่ได้ลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ปาดผักเปิดคืองามแท้นี่ จุสดเนาะ จำปลาเนี่ย มะเขือได้ไหมใช่เนี่ย
ซื้อค่ะ
โอ้โห
เออแล้วแล้วบ่ คลิปจะแล้ว
มามามา หิวเลยเนี่ย มาเด้อพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำบริทอดรองเท้าเลยเนี่ย
เข้าในใช่ก่อนเนี่ย
ฮะ
มอง YouTube นี่ หน้าแรกนี่
ดำ มามา
ลงมือลงมือ
อันนี้ก็คือขันมะกอก
แต่ว่าเขาขัวแล้ว
ขัวบ่แล้วบ่
แม่น
ตัวขั้นมันก็ขัว นึกว่าสดกันเนาะ เขาก็ยังกินข้าวเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าตุ้งข่อยก็แน่นอนอยู่อันเก็บอะไร
ไปโบ้ยพลาดท่าแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องมา
เขาเอาหัวนำ
เขาน้ำกัน จ้ำแจว
ตัวไหนเฮ้ยบัดนี้นี่
เอ๊ะตัวรีบแล้ว
นี่
อ่ะ
จะเห็ดขอเห็ดบ่เป็นเลย ฮะ
ขึ้นมาหลัง
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนั่งก็จักแนวใดดอก คือสิแลนนี่ ซ่อมงัวซ่อมกล้วยซ่อมไปนำ สุกแล้วได้พี่น้องบ่ได้อันสดเต้นดงแดงนะ
โอ้ยทุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว เกลือก็ไม่ ขอไปเอาขึ้นนะขอ เอานั่น ก็แล้วเขาค่อยเขา
YouTube Account
เจ้าปลูกยากอะไรอีกอย่างกันไหม
มันง่ายรักเดียวนะ
เนี่ย
ผักพี่น้องเลย เห็นผักอยู่วะ
ผักกระโดนแล้วก็มะเขือ
บริทอนพันหมวกพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน
เห็นก็แบบ มันมั่วเลย จังแนวนั้นมันบ่จะแจ้ง
แดดแจ้งเนาะ แดดแห้งหมด
ปิดคลิปกินต่อกันเด้อพี่น้อง หมูรูแมงวันนะอยู่เสียกันนำลงมา นี่แหละอาหารกับข้าวบ้านนาเฮา
พี่แรกฮะกินคำเดียว
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
มาพี่น้อง
สิกินล้างไม้เอาดอกบานนี้ อ๋อตัว
ได้แล้วพี่น้อง
<laughs> อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ติดตามและรับชม
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี